และนางพญานี่นะโอ้โห สุดยอดสุดยอดแต่วันเนี้ย ในกล่องเหลือหลวงพ่อป๊อกองค์เดียวแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยใส่รวมกันเอามารวมกัน นอนไม่ได้เลยดิกุกกักกุกกักกุกกัก นึกว่าหนู มาเปิดกล่องดูโอ้โหหลวงพ่อป๊อกเล่นนางพญาเขาแล้ว ไม่ได้ไม่ใจไม่ได้หลวงพ่อป๊อกเนี่ยเดี๋ยวต้องแยกกัน เก็บก่อน แล้วก็ ชีวิตนี้นะ ผู้หญิงคงไม่มีมาแล้วล่ะแต่ก็ขอนะถ้ามีมานะขอสักคนนึงนะก่อนจะตายอ่ะนะต้องกราบเช้ากราบเย็นก่อนนอนก็ต้องกราบไหว้ก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหนครบแป๊ะ
ช่วยด้วย
มาแล้วครับตอนนี้เกสร วิ่งหนีเข้ามาภายในบ้านของท่านองค์พญาเลย
โอ๊ย ตายแล้ว ใช่หลังนี้ไหมเนี่ย
ยังไม่ครบสามเลยกำลังจะลงมือลมผ่านวูบ หลวงพ่อเอาเข้าแล้ว นี่นะ
ใช่หลังนี้ไหมเนี่ย
ของเขาดีจริงๆ แสดงว่า เฮ้ย โอ้โห
เออ
ไอ้วะเนี่ย
เดี๋ยว
หิวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงลุงใจเย็นๆนะจ๊ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวหนูเหนื่อยมากเลยขอนั่งแป๊บ
เฮ้ ย เฮ้ยไอ้หนู
อะไร อะไรจ๊ะ
อ่า ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อะไรลุง
เนี่ย
อันนี้อะไรจ๊ะลุง
พระพระ
พระเหรอโอ้
โอ้โหเนี่ย
แหมพระมาอยู่กันเป็นฝูงเชียว
เฮ้ย
ขอโทษจ้ะหลวงพ่อ
พระไม่ใช่พนักงานอยู่เป็นฝูงดูดูสินะดู
ขอโทษนะจ๊ะหลวงพ่อจ๋า
โอ้ยเอาแล้วไปแล้ว หลวงพ่อป๊อกเอาแล้ว
เออลุงลุงหนูไม่ได้ตั้งใจ
หลวงพ่อไปหมดแล้ว อะไรนี่อีหนูมันยังไงเดี๋ยวเก็บพระเก็บเจ้าก่อนอีหนู
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
มาเอาตังก่อน
เอาจ้ะ
มามามา
ตายแล้ว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณพี่ต่ายจากชลบุรีนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ ทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
พี่สาวจากชลบุรีครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ใครเข้ามาในบ้านในช่อง
พี่สาวด้วยนะคะ
นี่
เดี๋ยว
รูปร่างหน้าตาก็ดีทำไมพวดพลาดมาแบบนี้อะลูก
เดี๋ยวลุงลุงใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
ไปไหนไปไหน
หนูมาเอากระตังก่อน ขอบคุณค่ะ
โอ้ดูสิเนี่ย แล้วเด็กด้วยอ้อๆด้วย
ถึงแม่ด้วยนะคะ ลุงใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะหนูเป็นคนดีจ้ะลุง
ดู เออ เออชะออนแค่แอนดีเว้ย เอ๊ะแล้วดูสิพวดพลาดเข้ามาไอ้เราก็ตกใจนึกว่าพระเราเลยของเราขึ้นนะสิ
ลุงคือว่า
ว่าได้ยังไงเนี่ย
แม่หนูว่าสั่งเอาไว้จ้ะลุงถ้าเกิดว่าหนูเดือดร้อนนะเดือดร้อนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่หนูอ่ะรีบวิ่งมาที่บ้านหลังนี้เลยจ้ะ
แม่สั่ง
จ้ะ
ถ้าเดือดร้อนให้วิ่งมาบ้านหลังนี้
จ้ะลุง
แล้วแม่ไม่ได้บอกไงว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านพ่อไม้อะ
บอกจ้ะหนูก็เลยตั้งใจวิ่ งมาเลย
ตั้งใจวิ่งมาเลย
จ้ะ
<laughs> หลวงพ่อป๊อกทำงานแล้ว นี่ขอคนหนึ่งจะมาจริงๆเลยเนี่ย สาธุหลวงพ่อ นะอายุเยอะแล้วก่อนก่อนจะสิ้นลมหายใจนะมีเมียสักคนนึงอยู่ได้อยู่แล้ว พี่หนู
จ้า
ตั้งใจวิ่งมาเลย
จ้ะ
แล้วแม่ให้มาที่นี่ด้วย
แม่ตั้งใจให้วิ่งมาที่นี่เลยจ้ะ
แล้วรู้ว่าเป็นบ้านพ่อไม้ก็ตั้งใจวิ่งเข้ามาเลย
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้น ยืนใกล้
ฮะ
มาคนเดียวใช่ไหม
มาคนเดียวจ้ะลุง
ไม่มีใครตามมานะ
ลุงจะว่าหนูมาคนเดียวก็ได้จ้ะ
ทำไมอ่ะ
หนูมีลูกกอกติดมาด้วย
เฮ้ยลูกกอกอย่าเพิ่งออกมา
จ้ะ
เออไม่ได้ไม่ได้
จ้ะลุง
ลูกกอกเดี๋ยวลุงสยบลูกกอกใจเย็น พี่หนู
จ้า
ยืนเฉย
จ้ะ
ๆลุงจะปล่อยของแล้ว
หุ้ย รุ่นนี้ของอยู่อีกแล้วลุง
โอ้โห
ยังปล่อยไม่หมดอีกแล้วจ้า
แน่ๆดูถูก
โอ้โห
เมื่อคืนก่อนไปประจวบนี่ตามมาห้าเลยนะ
ผู้หญิงอะเหรอ
หมา เออได้กรุบกริบกรุบกริบ สาธุสาธุ โอม เมตตามหานิยม จะเป่าน้องนางไม่หางตาคม ให้หลงที่รม รักใคร เพียง ให้มังปอน
เฮ้ย
น้องเย็นตลอดไปถึงลำไส้
ขนลุกสู้เลย วูบวาบเลยลุง
ใจเจ้าแข็งร้ายแรงเพียงใด
จ้ะ
เป่าให้หัวใจอ่อนแอ อ่อนแอ เพียง ให้มังปอนแม้บนทันโยคงต้องรักเราแน่เจ็บใจจริงผู้หญิงไม่แลเจ็บใจแท้ๆหลวงพ่อช่วยทีเป่าทีไรก็ไม่เพลิดเพลินบอกหลวงพ่อเงินน้องจะเหมือนหน้าหนีเป่าลายเพียงคงเสียงไม่มีคาถาเรานี้คงต้องเสื่อมมนต์ขลัง เพียงให้มั่งปอดแม้ยอมให้กอดคงต้องรักเรามั่ง
กอดไม่ได้
หมดกระเป๋ารักเราลุงลังเป่าจนตาตั้งหมดกำลังภายใน เพียงให้มั่งปอด
โอ้โห
เพียงให้มั่งปอด เพียงให้มั่งปอด เพียงให้มั่งอนัตตปัจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติเกิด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 ขอคือรู้ว่าเกิดเกิด
โอ้ คาถาเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย กึด
โอ้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น กึด หรือว่าป๊อกช่วยลูกทีแล้ววะ
โห
ของจริงของป๊อกของจริง โอ้ยหนูแป๊บนึง
สามคนแล้วหยุดขอบขึ้นได้แล้วลุง
อ้าวถ้าที่นี่ขึ้นไม่ได้พ่อไปขึ้นที่อื่นนะลูก
เข้าใจพูดได้ด้วยนะ
เป็นมุกเป็นมุก
พูดดีนะลุงนะ
ดีมีสาระป่ะ
สาระเลวอะ
เออ พอลูกพ่อขับท้องแข็ง
ลุงไหวไหมจ๊ะเนี่ย
เออ ไหวดิ
โอ้โหดูสิอยากจะมีเมียยังไม่ทันนกกระจอกกินน้ำเลยหมดแรงแล้ว
โอ้ เฮ้ยโอ้โหเห็นว่าแก่นี่ก็ไม่ไหมไม่เบานะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่หนู
ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูเรียกลุงนะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะตายแล้ว ลืมสังเกตไปเลยว่าลุงคนนี้เนี่ย หน้าตาคล้ายๆผู้ชายที่อยู่ในรูปที่แม่สายเคยบอกเอาไว้ถ้าหากว่าใช่คนเดียวกันแสดงว่าเกสรมาถูกบ้านแล้วเดี๋ยวต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
คุยกับใครวะอ่า
ลุงจ๋า ลุง
โอ้โหเรียก
หนูพร้อมแล้วนะลุง
เรียกพี่สิ
อ่ะพี่จ๋า
เออจ้าจ้า
เรียกเรียกเรียกป้าดีกว่า
เรียกอะไรก็ได้ถ้าเรียกดีๆเดี๋ยวให้ติ๊บ
ป้าจ๋าป้าพร้อมหรือยังจ๊ะเนี่ย
จ้า อุ้ยตายแล้วพอจะมาคืนแล้วลูก ทิ้งหลับก่อนด้วย
แหม เอ่อ
แหมอะไรอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูก็พร้อมแล้วตอนเนี้ย
เอาบอกพอพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวป้ายืนเฉยๆนะป้าไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวหนูทำเอง
ไม่ได้
ทำไมอะ
ป้าไม่เคยเอาเปรียบใคร เรื่องนี้ต้องช่วยๆกันทำ
เดี๋ยวป้ารอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูหาของแป๊บหนึ่งจ้ะ
ของอะไรอ่ะ
แม่ให้มาจ้ะ
ว่าไม่มีอะไรนอกจากไอ้นั่น แหวนแหวน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออแม่ให้มา
เดี๋ยวต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
แม่ให้มา
พร้อมแล้วนะจ๊ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
เริ่มเลยนะลุง หนึ่งสองสาม
อ้าวทำไมยืนเฉย อืม
ป่า
มองหน้า
น่าจะใช่ ป่า อืม
มองหน้า
คิ้ว
ไปมองตูด มองหน้า ไปมองตูด หน้าจะเหมือนตูด
เหมือนเลยลุง
เออเฮ้ย ไม่อะไร
อ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไปฉี่โบท็อกแล้วเนี่ย
ลุง
อะไรพูดอะไรเนี่ย
หนูไม่ได้หมายความว่าเหมือนแบบนั้น
เหมือนอะไรอะ
หนูหมายความว่าลุงน่ะ รู้จักผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่าจ๊ะ และลุงน่ะรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยไหม
สายใจ
แม่สาย
เอารูปมาจากไหนอะ
ลุงรู้จักแม่สายด้วยเหรอจ๊ะ
เอาแล้วครับ
ใช่แน่ๆเลยต้องเป็นลุงแน่ๆเลย
หยิบรูปมาคำผมจำได้
ใช่แน่ๆเลย
นี่รูปสายใจเมียเก่า ตาไหล ใจปวดร้าวคิดถึง แต่เจ้าเหลือลาย เอามือจับ รับมาจูบ จำได้ ว่ารูป สายใจ
มาถูกบ้านแล้ว
เอามาจากไหนอะแล้วหนูเป็นใครทำไมมีรูปนี้อยู่ที่ตัวหนูด้วยอะ
ลุงจ๋า
นี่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 ลุงเอง
ถ้าหากว่าลุงรู้จักแม่สายถ้าอย่างนั้น แสดงว่าลุงก็คือพ่อออกพญาเดชาใช่ไหมจ๊ะ พ่อ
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 เรียกพ่อ
พ่อ
ตายแล้ว หางอกมาเลย
พ่อเกสรดีใจจังเลยได้มาเจอพ่อ
เป็นลูก
ใช่จ้ะ
ลูกไม่สายเหรอเนี่ย
หนูเป็นลูกแม่สายแต่ว่าเป็นลูกสะใภ้จ้า
เป็นแค่ลูกสะใภ้
จ้า
หดไปหน่อยแล้ว นิดเดียว
พ่อจ๋าเกสรดีใจจังเลยมาถูกบ้านแล้ว
นี่หนู เอารูปมาจากไหนใครเอามาให้
แม่สายน่ะเป็นเขาเล่าให้เกสรฟังแล้วก็ให้เก็บรูปนี้เอาไว้
แล้ว แล้วไม่สายอยู่ไหนบอกบอกพ่อ
ตอนนี้แม่สายน่ะแกตายจากไปนานแล้วจ้ะแต่ว่า
ตายแล้ว
พ่อรู้หรือเปล่าว่าลูกของพ่อกับแม่สายก็คือพี่แผนที่อยู่บ้านพ่อยังไงเลยจ๊ะ
ไอ้แผนเนี่ยลูกพ่อ
ใช่จ้ะแต่ว่า
โอ้โธ่เอ้ย
เกสรยังไม่ได้บอกเรื่องนี้พี่แผนรู้แล้วพี่แผนก็บอกเอาไว้ว่าได้งานทำอยู่ในเมืองมาอยู่ที่บ้านของข้าราชการเกสรก็ไม่มั่นใจว่าจะใช่พ่อหรือเปล่า
เออ พ่อดีใจ
แต่ว่าก็ใช่จริงๆจ้ะ
ที่ไอ้แผนเป็นลูกพ่อ เอางี้ไอ้แผนมันไปในเมืองหลวงแล้วคงกลับมาเอ็งรอมาที่นี่แหละงั้นเดี๋ยวพ่อจะไปตามมาให้
แล้วจ้ะ แล้วเกสรจะได้เจอใช่ไหม
แล้วเก็บรูปไว้ดีเอานี่ไงไอ้ ไอ้ผง มาพอดีเลย
พ่อจ๋าพ่อ
เป็นไร
พี่หมอง
ว้ายเอ้
ฉัน
ยมายังไงเนี่ยอีหมาเล็ก
เกสร
เกสรมึงจะมาไงเนี่ย
จ้ะพี่เป็นยังไงบ้างคิดถึงพี่จังเลยพี่แผนอยู่ไหนฉันคิดถึงพี่แผนจะแย่
เฮ้ย เออ
เออไอแผนนะไอแผนไอ
แล้วพี่แผนล่ะพี่แผน
ไอ้แผน
แผนไอแผนพ่อไอแผนไอแผนคุณตำรวจจับตัวเข้าไปในมือแล้วพ่อ
ไอ้แผนน่ะ เฮ้ยถูกจับตัว
ลูกจ้ะ
ใช่
เรื่องอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้พ่อไปดูเร็ว
เอางี้
พ่อไปช่วยพี่แผนก่อนนะ
เกสรเก็บรูปให้ดีนะแล้วอยู่บ้านพ่ออย่าออกไปไหนนะ
เอา
จ้าจ้า
พ่อจะช่วยแผนก่อน
จ้าพ่อ
ไปเร็ว
ไปเร็วไปดู
ไป
ช่วยพี่แผนให้ได้นะ
พาพ่อไปเลย ไปเร็ว
เฉยไม่ได้